ไปคุยกับผมข้างบนได้ไหมครับ
โอเคโอเค อะไรอ่ะ
ฮะ
คุยอะไรอ่ะ
สารทุกข์สุขดิบครับ
อยู่ดีมันก็มี ความรู้สึกอย่างหนึ่งแบบเข้ามาในหัวมัน
ตั้งแต่มาอยู่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดี
แล้วแบบ กับพี่โฮมไม่ค่อยแน่ใจเลยหลายอย่างเลย มัน มันต้องทำงานอีกนานถ้าสมมติว่าเราแบบ เลือก partner เพราะผมก็ยังแบบเดี๋ยวลองแบบ ลองคิดๆดูก่อนแล้วกัน
ดู
นั่นแหละพี่แต่ว่าแบบ ว่าที่เลือกพี่โท
ก็ค่อนข้างชัวร์นะชัวร์แหละ มันต้องชัวร์แล้วแหละ
ข้างชัวร์นะชัวร์แล้วแหละแหม ดีแล้ว
ไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปไหน
แต่กังวลเรื่องนี้มากที่สุดครับ
ตี
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
อืม เมื่อกี้ ก็ ไปคุยกับพี่ก้องมานิดหน่อยฮะ ใช่ ทำไม
อืม พี่ก็ ตั้งใจมาบอกตีว่า พี่เลือกกล้องนะ เย็นปะ
เรียนพี่พี่แท้ดูดิ ก็ต้องแบบมีสอบมีอ่านหนังสือมีส่งงานอะ
อือฮึ
แล้วคือแบบถ้า สมมติเราต้องทำงานด้วยกันเนี่ย พี่จะโอเคไหมอะ
พี่เข้าใจว่า น้องก็มีเรื่องงานของน้องแล้วก็มีเรื่องเรียนด้วยมันก็อาจจะยากแต่คือ พี่รู้สึกว่าพี่สบายใจที่สุดแล้วอะ ถ้าแบบทำงานกับน้องอะ
อืม
พี่โอเคนะ แล้ว มีอะไรที่ น้องกังวลในตัวพี่ไหม
อย่างพี่นี่มีอะไรต้องกังวลด้วยเหรอพี่
ก็มีก็มีพี่ก็ยังกังวลตัวเองอยู่เลย ว่าแบบเออ บางคนเขาอาจจะ เห็นพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยพี่แสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อย่างเงี้ย โอเค
สำหรับก้องนะก้องว่าก้องทำงานกับพี่มาก้องก็รู้สึกว่าก็ตือรือร้นนะก็ดูแบบผมก้องเข้าใจพี่นะ
Thank you หนุ่ม เออเดี๋ยวในอนาคต ก็ ฝากพี่ด้วย <laughs> ดูแลพี่ดีๆ
โอ้โหให้ก้องดูแลเหรอ
<laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวพี่ดูแลน้องเอง
เออขอบคุณครับ
เออ เอ้ยเราก็ลืมอย่างหนึ่งดินเนอร์ได้ปะ
ที่ตรงในสวนใช่ไหมพี่
ใช่ในสวน
อ่า
พี่อะเผลอ หยิบไอ้นี่ออกมาเว้ย
เอ้า
รูปโพลารอยด์น้องอะเออมันติดกับพี่มาแบบพี่สอดไว้อยู่ในกระเป๋า
รูปกล้องเหรอ อ่า
ตังค์ใช่ไหมพี่ก็เลยแบบติดมาก็ เดี๋ยวพี่ก็คงคืนแล้วแหละ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะพี่รู้อยู่แล้วว่า พี่มีน้องกล้องอยู่ตลอด
พี่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งจะบอกพี่ด้วย
อ่าฮะ
พี่เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ล้อเล่น
ว่าไปนะ พี่แค่เสี่ยวกับน้องคนเดียวนี่แหละ
อ่า
นั่นไง พันไหมเนี่ย
นิดหน่อยครับ
พี่พันอยู่ ต่อจากนี้ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คุณ ก้องภพ
เช่นกันครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณทีทัศน์ พี่คิดว่าจะมีคู่ไหนไหมที่แบบได้มาเจอกันครับพี่
ก็น่าจะมีนะพี่คิดว่า คู่เราน่าจะชนะ
ก้องก็ว่างั้นแหละพี่
จริงเปล่า
ชัวร์ๆพี่ไหนๆเราก็อยู่ตรงริมน้ำแล้วอะพี่โชว์หน่อยได้ไหมล่ะ
โชว์อะไร
ครับ
เอาดิ จะโชว์ให้ดูหาหินก่อนนะยันอุ๊ยตกกล้องฝากได้ไหมเจ็บไหมเนี่ย
ชื่อไม่ครับ
ว่า แต่พี่สอนเองน้อง
ไหนโชว์ไหนโชว์หน่อย
อ่ะอยากได้อยากได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่
ขอสักสิบเด้งอ่ะพี่
สิบเด้งเลยเหรอ
สิบเด้ง
ได้จัดให้
<laughs>
แค่มันไม่เด้งขึ้นมา เฮ้ย โอ้สองเอง
ไกลมาก
ไกลมากเออ น่าเลยกล้องโชว์ให้พี่ดูเลยดิ
กล้องเหรอ
เอ๊ะ
ขอฝากหน่อยครับ
นะครับ
ฮู้
เฮ้ยไกลอยู่นะ
เท่ากันอ่ะพี่
เก่งมาก ฮ่า
ร้อนนะพี่
เออร้อนจริงเดี๋ยวพี่บังแดดให้
เอ้ยขอบคุณครับ
บังบังบังได้ไหม
โอ้ยได้แล้ว
เย็นขึ้นเนี่ย
ขอบคุณครับ
เออผมยาวเนี่ย เริ่มยาวแล้ว
ต้องไปตัดละ
ใส่ก่อนเดี๋ยวให้
<laughs>